ครับผมอาจารย์สวัสดีครับผมมื้อนี้ ออกควันเสากุดลมเกี่ยมือว่านนี่ครับกับ ว่านนี่มากับผู้กองเกียรติครับผม ว่านนี่ผมใส่นี่ครับต้นเกษตรน้อยนี่อาจารย์ นะครับ ต้นเกษตรนี่ มันบ่ลงแม่อาจารย์ พอผมเอานกลงแล้วบัดนี้ผมเลยมาพ้อค้อนนะอาจารย์ สู้กันไปโดนเนี่ยอาจารย์สู้กันโดนคักเลย มื้อนี้เอาฟ้าใสออกมาอาจารย์ นี่ครับ พะเนียด ว่านี่บ่พอบ่พอค้อนอาจารย์ อันนี้ก็ถือว่าค้อน ใส่ค้อนพิฆาตด้วยกันละอาจารย์ เรียบร้อยครับ ฟ้าใสจัดให้เลยมื้อนี้ สองโมงเลยอาจารย์เดี๋ยวนี้สองโมงครับว่านี่นกเฮ็ดอยู่นี่แหละครับนกปีเลยล่ะ ตัวนี้คุ้มนี่เป็นนกเสียงน้อยครับนกเสียงน้อยกับบ่มีหยังหลายดอกครับอาจารย์ เขาลงพุ่มไผ่กับบ่นั่นแต่ว่าสู้กันโดนสองชั่วโมงครับ อาจารย์ว่านี่ใส่ต้นนี้เนาะต้นเกษตรบ่บ่เหมาะปานใดครับผมอาจารย์ เอามาแล้วครับอาจารย์มื้อนี้ ถือว่าทำได้แล้วครับ ก็ พูดแล้วครับออกไปเบิ่ง นำทางหมดละผมจะเอาลง ลงไปถนนใกล้ๆครับติดคลอง สมมาแต่เช้าอยู่อาจารย์ มาแล้วล่ะครับ คู่สาวหนึ่งยาวๆครับผม เอา เอาลงมันครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งอันโตตนมันกัน โอ้เหยียบยากอาจารย์ชั่วที่เหยียบ ได้มันยากอยู่ครับเขียดนี่ ว่านผู้กองเกียรติก็ได้แบบ ยากๆขึ้นกันแล้วครับผมเอาอาจารย์ ยังว่ากันอีกครับผมครับผมอาจารย์ นี่แหละครับตัวตนมันโอ้ตัวใหญ่ครับอาจารย์นก เสียงน้อยตัวใหญ่อาจารย์ นี่ครับ ตัวอัน ฟ้าใสครับ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยอาจารย์ผมมาแต่เช้าเนาะ เออชั่วที่เหยียบ แค่สองชั่วโมงอาจารย์ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เป็นนกบ่บ่มีคารมบ่มีอย่างดอกอาจารย์ แต่ว่าจิตใจ เนี่ยครับ ต้นมะขาม ต้นน้ำสาครับมันเป็น คู่น้อยๆนะอาจารย์ผมใส่ก็จะว่านเขาครับอาจารย์ โอ้มาแล้วครับอาจารย์ คันมันเสี้ยน เสี้ยนอ่า กระสิบลงไปใส่พุ่นละครับต้นจานคันมันเสี้ยน เสี้ยนอ่าใหม่ๆครับแต่ว่าคันนก มันดึงดีดึงหยังก็ใส่ พอได้อยู่อาจารย์คันใส่นกนกมันดึงมันหยังดี มันก็เข้าห่วม ก็ใส่ พิจารณาเบิ่งเลยอาจารย์ตามต้นไม้นะตามสภาพมันล่ะตามหน้างาน มื้อนี้อาจารย์ทางเมืองพ้นอำเภอพ้นนะครับ เมืองพ้นบ้านไผ่พุ่นล่ะครับสิมาเอานกน้ำผมนะ มาเอาเจ้าอ่าง นกไม้ กับนกเฉลยกุลมเนี่ยแหละครับอาจารย์เดี๋ยวผมก็จะได้เข้าบ้านแล้วครับผม อาจารย์ สำหรับเพนียดก็เข้ามาเรื่อยๆครับผมอาจารย์ก็ รอๆจักหน่อยอาจารย์เพราะว่าผม ไปเฮ็ดอยู่เอาสิได้ปลดนกปลดหยังไปละอาจารย์นี่ โอ้จะมันคักเนาะ ขี้ดินยังติดพี่โสบมันอยู่เด้อาจารย์เนี่ยขี้ดิน ขาก็ติดนั่นอยู่นะ เอ้าหมานเรา ครับผมตัวแดงจึงครึ่ง ผ่าพันข้อเอาสัวสีเหยียบ ครับผมอาจารย์จงพ่อกันอีกครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ อ่ามื้อนี้สวัสดีครับเอ่อมื้อนี้มีอาจารย์ทางอันอำเภอพ้นเนาะ
แม่นครับผมอำเภอพล
บ้านไผ่เมืองพ้น
แม่น
เออ
ครับผม
สิสิได้มารับอันนกนกได้อาจารย์เพราะว่าเพราะว่าผมมันได้แบ่งนกให้นะ กับแบ่งแบบราคามิตรภาพ ตามความสามารถของนกหรอกว่าแม่นราคาดอกอาจารย์มันเป็นแบบว่าให้กันไปเลี้ยงเออขอไปเลี้ยง
ขอไปเลี้ยงครับขอไปเลี้ยง
ก็เพียรอาจารย์
ครับ
อ่ามื้อนี้อาจารย์เพิ่นมา มาเคยมาดอกเนาะคนขอนแก่นเนี่ยเมือง
แม่นครับเคยมาครับ
เอ่อเมืองพ้นกับคนขอนแก่นนี่แหละ
ครับคนสวนกวาง
เออบ้านไผ่เมืองพ้น
ลำพองยังมาเรื่อยอยู่ครับ
เออ อันนี้นี่นี่นี่เฉลยเมื่ออยู่ในคลิปมา
ครับ
ได้กับ นี่ครับได้ได้กับผู้กองเกียรตินะ เออตัวงามอยู่เด้ผมว่า
โอ้ แดงฮ้อนเลยครับ
อืม อ่ะจับเบิ่งด้วยนี่เออ
ครับผม อืม
เบิ่ง นกแถวนี่มันอยากตัวงามๆดอกนี่ตลับปีกมันก็ ตัวตัวผมผมได้มื้อเช้านี่บ่บ่เท่าใดดอกตลับปีกนี่
แม่นบ่ครับ
เออ
โกจูโกจูค่าเนาะแม่นบ่
บ่ตัวยุค่าบ่ได้หละได้มัน
บ่
อันนี้หมู่บ้านนี่ผมไปตามเอาบักเฮ็ดจัดๆบ่หายใจเนี่ยแต่ว่า
อ๋อ
จักตัวใดสิสิเข้าเท่าละ
ครับ
มันที่แรกเสียงน้อยคุ้มอยู่หั่น อันนี้ผู้กองเกียรติเขาผมว่ามันเสียงกลางนะ
ครับ น่าจะแม่นนะครับคนดังอยากนั่นอยู่หน่อย
หูดัง อืมอาจจะเป็นบักชัดๆก็ได้ <laughs> เอาตั้งนี้เลยนี่ตั้งไว้นี่แหละ
ครับผม
อ่าแล้ว เอาเอาตั้งตั้งเบื้องแบบนี้ เออ นี่แหละครับนกกุดลมครับนี่อาจารย์นกกุดลม
แม่นครับ
อันนี้กับนกกุดลมคือกันนี่ <laughs> ผมได้แต่ว่าผมก็เสียดายอยู่แต่ว่า
ครับ
ผมได้รับปากแล้วอันนี้นกกุดลมเฉลยไหม
ครับ
ตัวนี้ผมต่อได้ไหมดอกแต่ว่า
อืม
เบิ่งเบิ่งลักษณะมัน ลายมันชัดเจนดี
แม่นครับบ่แต้มเนาะอยู่ทางบ้านแหลมอยู่เด้ครับอยากแหลมอยู่
อืม อันนี้บ่แหลมดอกแต่ว่าข้องสออย่างมัน
แม่น โอ้ตัวนี้งามเนาะครับ อ้วนตุบเลย
ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ถ้าว่ามันคุ้มคุ้มบักไอ้หายบ่หายใจบักบ่หายใจนะผมเอิ้นยกปลายตัวนั้น
อืม อ๋อ ครับ
อืมบานนี้เบิ่งตัวนี้ตัวเจ้าลงสีเลยซื้อมัน
ติ
ที่อัน นกแถมน้ำ
ครับผม
เจ้าลงสี มันมีแนวพิเศษอยู่เลยอาจารย์
แม่นบ่ครับ
อันปีกข้างหนึงมันมันอยากเป็น ขาวๆอยู่เด้
อืม
มันนิ่งๆตัวตัวนี้
ครับ
ผมว่าปีกข้างหนึงมันอยากขาวๆอยู่ตัวมันมีขาวๆน่ะเกล็ดขาว
แม่นแม่นอยู่ครับ
เห็นนะแต่ของดีได้นี่ อันนี้
แม่นครับแม่น
อันนี้อาจจะมี
แม่นบ่ครับ
ไปรุ่นไปรุ่นอาจจะมีอ่างหนึ่งขัดเป็นเสียงกลางมีอ่างหนึ่ง
ครับผม
อ่า
โอ้ผมก็งามเนาะ
แม่น
กรงแน่นหนาดีครับ
เดี๋ยวได้อาจารย์
ข้างหลังครับ
มือไม่หัดทายเดี๋ยวผมลดกล้องลงให้เบิ่งชัดๆครับ
ครับผม
เออเอาของสิแหละตามนี่แหละตามมันเกิดขึ้นนี่แหละ
ครับ
<coughs> อันนี้ อันนี้เป็นนกอ่าที่ ต่อได้มือ มือตอนเช้าผมไปต่อเช้า
ครับ
ต้นที่ว่า บ่น่าใส่นะแต่ว่าใส่ใส่ได้เพราะว่า
โอ้ต้นใหญ่เนาะผมเห็นในคลิปทาง
อ่าโกกซ้ำสาสองต้น
แม่นครับ
มันขึ้นอยู่กับอ่า นก
อืม
ฟ้าใส
แม่นอยู่
เจ้าฟ้าใสคัน นกมันมันดึงเอานะ
ครับ
มันบ่ยอมมันก็ดึงเอา นกต้องต้องดึงเก่งๆงาม
ก็เลยสวย
<laughs> โอ้ได้ของดีแล้ว
สุดยอดเลยครับตัวนี้
ของผมมีตัวหนึงเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับ
อันปีกด่างข้างใน
อืม
ก็
คือหยังก็มกมกซับบ่
บัวครับ
คือว่าเขาเอิ้นอิหยังปีกแก้ว
คัน เอ่อปีกแก้วอยู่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 ข้างนอกปีก
แม่นบ่ครับ
ปีกแก้วอยู่อยู่ปีกแก้วหมกซามันสิติดอยู่ตัวมันตัว
อืม อ๋อติดอยู่ข้างสวงแม่นบ่ครับอ๋อ
แมน อันนี้เป็นปีกด่างแต่ว่ากับ เป็นพญานกละ
ครับ
ถือว่าเป็นพญานกตัวมันมี
อืม
อ่า
โอ้
งามงาม <laughs> ตัวนี้ก็
ขนขนปั่นท้ายแล้วเนาะ
เออ
ท้ายแล้วแหมปั่นท้ายขนแล้ว
นกบอนี่มันเป็นจังซี่ล่ะอาจารย์
แม่นครับเอ้อ
ที่ว่าอัน มีบอกุลมกับบอกโคกระเบื้อง
ครับ
อ่า ที่ว่า ใจใจมันดีใจมันเด็ดนะ อืม นี่แหละครับสองตัวนี้
ครับ
เป็นของอาจารย์แล้วนี่ รักษาดีๆครับ
ครับผม ทั้งว่า รอคิวโดน
เออเพราะว่า
ครับ เห็นเห็นทางแล้วทายลงอยู่
อันนี้อาจารย์บักอ้างได้นี่ขี่ดี
ครับผม
นิ้ว
อืม
นิ้วนิ้วยาวเป็นนกนิ้วยาวแหละ
ครับ อืมโอ้เนี่ยมันเงียนๆขึ้นเนาะครับเนาะนี่ก้อยที่สร้างว่าต้น
เออนิ้วก้อย ได้ได้เฉลยสองตัวตามมาแล้วอาจารย์ก็ไปฝึกต่อ
ครับ
ค่อยๆฝึกไปมันก็อันนี้ไปทั้งตุ่มเลยก็ได้ครับนี่
โอ้ขอบคุณครับผม
เออเพราะว่าตุ่มมันก็ใส่ได้อยู่ดอก
ครับได้เยอะครับ
แต่ว่านี่นี่เวลา หนึ่งเนี่ย
โอ้ส่วนล็อกนะครับเนาะ
เออเวลาเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วเฮาก็ต้องล็อกดีๆเพราะว่าสามกุกผมบอกผมกว่าผมสิเตือน
อืม แม่นอยู่เนาะครับ
โอ
เสียดายเนาะโอ้ยเนี่ยมันหันเป็นป้าคักๆหมูป้าในมันผสมอีก
้ย มันขึ้นแล้วแหมมันขึ้นมันคู่มันเหียก
อืม
โอ้ ขาอ่อนหยอบอันนึง
ครับ ป้านก แปลกกับทางเมืองพ้นนี่
มัน มัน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 ก็แปลกอยู่ครับบัดนี้แปลกกันกับนกท่ามบ้านผมอยู่
อีดีครับ แมน
แปลกอีหลีเพราะ
แปลกอีหลีบ้านพวกผมอันนี้มัน
มันต
ขนนกต่อแหม
เออมันขนกำดีเนาะ
แมนครับมันขนเออมันขนแน่นขนนั่นแหมหันหันทางหนึ่งมันดิแหลมแหลมห่างๆเฮงๆให้นกเขาไฟนี่
ขนแน่น อืม
ตัวกันหลอดๆน้อยๆนะครับโอ้แจ้งเพิ่นว่าเป็นตามเรา
เออตามเรา
เห็นบ่ครับผมเสียผมเสียมาแต่โดนแล้วล่ะเสียมาแต่เล่น น้ำบัวเถาเมื่อกี้
โต วัดวัดดวงกันมีอ่างที่ว่าผมได้อยู่โรงสี
ครับ
โรงสีไอ้มีมีอ่าดาวล้อมเดือนละไป
อืม
ตามที่อาจารย์ว่า
แม่นบ่ครับ
เออ
อืม
ผมว่ามันเอ้าอาจารย์เราออกมาไปเนาะผมก็เลย
ผม
งั้น
<laughs> แวะขอนแก่น
เออ
พาแม่บ้านซื้ออั่น
เอา
กับข้าวกับน้ำเนาะ
กับพี่น้องอาจารย์นะฮะการส่งมอบนกกับมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมก็หยุดไอ้คลิปไว้ก่อนนะครับผมกับ เบิ่งกันชัดๆบาดนี้อาจารย์ นกก็ได้ นี่ครับตัวตัวนกนกฝึกครับผมนกฝึกเจ้าอ้างครับ แต่เฉลยสองตัวครับอาจารย์ถือว่าเป็นนกฝึกเลยอาจารย์ต้องเอาใจมันแน่จังน้อยแหละนกฝึก อันนี้นกเฉลยใหม่ๆเลยครับเนี่ย อันนี้เจ้าลงสีมีดาวล้อมเดือนครับเนี่ยเจ้าลงสี อ่าที่ผมเป็นเฉลยของอันฟ้าใสที่ผมไปตอนเช้าครับ อันนี้เป็นเฉลยของเจ้าเลี้ยวของอ่า อ่า ผู้กองเกียรติครับผม อันนี้แบ่งให้อาจารย์ทั้งอำเภอพ้นไปเลี้ยง
ครับ
นกกุดลมมีสองตัวครับที่อาจารย์เล่าเล่ามาอ่ารับไปเลี้ยงเมื่อนี้ครับผมอาจารย์ คนดีตัวครับอาจารย์เป็นน้ำเราน้ำก่อเป็นน้ำบัว สวยๆทั้งนั้นแหละครับ นะเลี้ยงไปเบื้องแล้วครับ ผมว่าอันนี้นกอยู่ใกล้คนเนี่ย
อืมครับ
หากินอ่าเขาเขาไปลงสีแต่ว่ามันก็เป็นนกป่าล่ะ
ครับ
นกป่าสาเหตุที่ได้ว่าอย่างใดอาจารย์ช่วงนี้เอ่อ
เขา
เขาเจ้ากำลังว่านเขา
วานเขาแล้วครับ
ว่านเขาแล้วมันก็เลยนั่น มันเลยห่าวครับบ้านผมมันเป็นจังซี่อะครับ นกมันอยู่ตามอ่าสายลำน้ำพองครับ
อืม
กว่ามันสิหลายนกก็ได้ นี่ครับตัวมื้อเช้าผมได้อาจารย์ ได้คักได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเฉลยของอ่าเจ้าฟ้าใสครับมื้อเช้านี้ เอ้าอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผมเอ้ายังว่ากันอีกครับผม ครับผมก็ได้จัดแจงเอียงสำเร็จเรียบร้อยครับอาจารย์ทุกท่าน อ่า เอา อันนี้ก็เจ้าอ้างล่ะครับอันนั้นก็ เฉลย
เลยครับ
เฉลยกุลมครับผม อาจารย์อยู่ทางเอ่อเมืองพ้นเนาะซื้อหยังก็ครับ
คือเกรียงไกรครับ
เกียงไกร
แม่
เออเคยสร้างเคยหยังน้ำกันกับผม
คือตั้งพะเนีย
ประจำแล้วครับอ่าสร้างพะเนียด
ช่างต๋อยไปใส่
เออ
สองชั้น
เออไฟสองชั้นละอาจารย์มันยังนั่นมันยังปลอดภัย
สะโดดแล้วครับ แม่นครับไปสองชั้น หาเที่ยเราเกิดไปหันไปนี่ก็
เออ
นกกดกูดก็หยังบ่ได้ช่วยดี
เอาอาจารย์ผมบ่รบกวนเด้อเพราะว่าระยะทางมันไกล
ครับ
ไกลตัว
เออผู้ถ่าก็สิถ่าผู้รอก็สิรอ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้แม่บ้านอยู่ไสก่อน
แต่บ้านยังอยู่ในรถ
เออนั่นน่ะ
ที่ว่ามันอยู่ห่างพุ่นที่ซั่นดอก
ได้ย่างห่างก็ดีใจแล้วมื้อนี้เอาเอาผมก็อาจารย์ก็สวัสดีครับผม
ครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
อ่าก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอาจารย์ทุกท่านครับผมอ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ